ทีนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ เหลือปักโบกคุยนอนอยู่ที่ห้องน้ำไอ้แกกำบาเลย เรียกว่าคุมเด็กเถอะ พอเดินออกจากห้องน้ำแล้วหาปลาขุดนู่จากพื้นเจ็ดตัวเอง มึงการุนเลยแกกูเลย ไอ้การุนเปลือ จะแม่มใจกูไปอาบน้ำไม่เปียกแล้วมันจะได้ไงทำไร หามันเปลือกน้ำได้เวลา เพื่อก็อยากแจ้ใจเดินให้เปลือกทางเลื่อนแก่บ้านกู ทีนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้วอ๋อ ปิดไฟเออเห็นไหมไฟจอดตายกูเถอะ เปียกเปียกเรือตัวก็ไม่เจ็บไปปิดไฟอย่างมึงกูทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีที่ไม่ต้องทำบาเลยกูใจเจ็ดตัวจะไม่เจ็ดเจ็ดคนเออพอเจ็ดตัวเสร็จแล้วเจ็ดตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วพอก็เจ้าเจ้านอนรอแล้วเราจะเดินไปหาเจ้าเจ้าบนเตียงนอน ไม่แหละตึงกูเดินดูตัว กันปิดไฟแล้วกูยืนนั่นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้
เมียพี่พูนอยู่บ้านนี่แกทำอะไรอะคะ
ไปนอนเจ้าหม้อครับ
อสม.นี่มีหน้าที่ทำไรมั่งอะ
เบิกหอบเตี๋ยวเจียงไม่กันดิ ไปกันตุกปีรุดนายกแก้วไม่ลบตีอยู่นู้น เอาเจ้าหม้อไปเตี๋ยวกัน ยังแต่โบ้ปั้วอะไรมาแลนั่งคืนนี้ ไปกันไล่ก้นรองดุมก็
ก็ไปรถไรอะคะ
รถตัวเป็นแล้ว วันก่อนบ้านเราเมารถตัวไปเจียงไม่บ่เจ้าหม้อเป็นไปตึงเป็ดบุรีรถคว่ำเตียนตายกันตั้งกันว่าพัวมันรองกันแหละนายก้องเมียตายหมดแล้ว รองคุณจ้องอาทิตย์พออาทิตย์ที่ตามได้เมียไม่มาแล้ว ยังแต่กูเลยรองอยู่ตามเดือนเลื่อนแล้วไม่หนังตี
มึงเสียใจว่าเมียมึงตาย
ได้ก้องไปจ้องเมียขึ้นรถกันแต่ความมันไม่ตัน ที่จริงวันนี้ได้ไม่แล้วกู
แจงไว้นักหน้าแหลมแหลม
ซ้ำตายนี่ปากจัด ไอ้โยโบล
ใครอะ
เมียผม ป้าทำบุญวันเกิดในวัดตามปลาว่าพอตันทำบุญวันเกิดเมียทำกี่บาท ให้เป็นจีดีบุงกัน พอตันว่าทำตามความช่วยของเมียโยมเลย โยมคิดว่าเมียช่วยแต่ได้ก็ทำเท่านั้น ผมทำรอยหนึ่งผมว่ารอยก็ช่วยกันแล้ว พอล่วงรับเบียร์ไปรอยหนึ่งพอหันมาเห็นหน้าเมียผมก็ตอนกลับให้90 บาทเรา
คุยเป้าขุดอยู่นั้นปราน เล่เรามีกา10 บาท
นี่ลุยแกไม่ต้นให้เขา
ว่าแต่เราจับเลยไอ้เปรตนะ เรามันไม่ช่วย ตัวเองล่อยตายเลยคนใจเปรตอะไรเคยเต่าเต็ด แต่งงานกับจ้านคืนแรกจะนอนตึกอยู่ในว่าตากบ ไม่ไหวกันได้พวกไก่เต่าตาก พอพัดได้จองเต็มตีแล้วได้ทักเต่าโลกูเลื่อมปากเป็ด คุยเกี้ยวเบ็ดตรงลุกยันใกล้มึงงั้น
แม่เจ้าแรงหมด
คนเราว่าพวกเราเล่น้องหน้าตาไม่จำคัญใส่อะฮะ เล่ง่ายน้องคนใจตาใกล้เล็กแล้วไม่ต้องเอา ใส่อะโปลกเปล่าตาโลกลีบแล้วต้นก็ไม่ห้าม แล้วเราไม่รู้คนไหนเล็กใหญ่อะฮะเล่หายน้องคนใจตาเหี่ยวไกลแล้วใกล้เล็กไม่ว่าใกล้ ตาเหี่ยวไกลแล้วใกล้เล็กตุกคน
กูแหละเจ้าเหี่ยวลงหัวแม่ตีนเองเป็น
ของมึงอันใกล้ป้าไปเปรตเด้อ
บ่ได้เล็กด้วย น้ำกันก็เลยเหลาดิ
เนี่ยด่ากันในทุกวัน ที่แม่ไม่หนุ่ยพวกเราเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
การนั้นในโลกอีลิซ่า เตือนพอเป็นกำนันหนูได้พวกไม่ดีไม่จัดใจกูขี้ครานติดร่างไปแก ลูกเคยเดี๋ยวจัดลูกเจ้ากูเลยกูหนังไม่ติดไม่กูไปจะแล้ว
แต่ว่าพ่อหนุ่ยนี่ตายใช่แล้ว
ตายแล้วลูก ปีว่าเดี๋ยวนี้กูชวนมึงไปวัดทำบุญให้พ่อมึง
ใจได้ตายอ่ะยายปวดจน คนดีนี่พี่ไม่ไกลวาย
อ๋อนี่ใจดีไม่หนาปอมึงหรอก
พ่อนี่นิสัยดีอะคะ
แต่งงานกับแม่3 ปีว่างอีได้ทำไรเลย
ใช่
โบนผม จำรู้ว่าเจ๊แยกกันดามันอยู่ตรงไหน แต่งงานกับกู3 ปี กูเหนื่อยเหนื่อยก็เปิดแล้วโยโย่ก็ไม่ต่ำเลยกูต่ำเจ็บพุงคือนั้นกูต่ำจักปลาตุ้งลุยก็บีบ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 ไปตาตรงนั้นก็ตกใจเลยได้ วันนี้ไม่เจ็บเปลือน้องนี่เวิร์มเปร่เติบนี่หว่า ใจได้เป็นแพร่น้องกวดหนังเองคว้านเปียรำเตียนผม หนังปอไว้กูรอดขึ้น เราพุ่งป้องเรารับป่าได้กู ยกขึ้นว่าจามไปเอายา